ทุกคนน้องกำลังแกะมือถืออยู่ ว้าย อะไรอ่ะ ได้เหรอ ป๊าดทีวีทุกคน ใส่นาฬิกานอนด้วยอุ้ยสวยสวยไหมสวยไหม สวัสดีสบายดีเด้อจ้าพี่พี่ทุกคนนี่ต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนุ่นสาวลาวอีกแล้วจ้า เป็นจังไดอ่ะ วันนี้ก็มา น้องนุ่นตัวปิดไฟก่อนนะจ๊ะ อ่ะ เพื่อแบบว่าจะได้แบบเห็นแบบชัดๆหั่นนะ เป็นยังไงแต่งตัวไปใส่นี้
ไป รับของ
เอาของมาซานพอดีว่าน้องนุ่นอ่ะ ฝากของ ฝากอันนั้นมือถือจากพี่ทุกคนฝากมือถือไปกับพี่แตง พี่แตงกลับบ้านน้องนุ่นก็เลยฝากไปให้น้องมือถือที่น้องนุ่นแบบ อ่าเป็นอะไร ไอโฟน สิบเอ็ด นี่แหละ เพราะว่าน้องนุ่นอ่ะได้ได้เครื่องใหม่อะไรอย่างงี้น้องก็เลยเอาไปให้น้อง อ่าฝากสวัสดีสบายดี พี เอฟ ซี เพิ่นแน่
สบายดี
ชื่อหยัง ชื่อหยัง
ชื่อกาด
อายุเท่าไหร่
แม่ อะไรเนี่ย บ่จื้อ
บ่จื้อ ไม่จำอายุตัวเองไม่ได้ โอ้ยตายแล้ว โสดหรือมีแฟน
โสด
อ่าโสดว่าซาน แต่งแต่งตัวสวยเนาะไปรับของก็ต้องแต่งตัวสวยๆนะโอ้ยตื่นเต้น เบิ่งเพิ่นแต่งหน้าแต่งตาให้พี่ทุกคนเพิ่งมาแต่ดำนาวะซาน
เจ็ดปีแล้ว เอา
เพิ่งมาแต่ดำนา ประมาณนั้นก็ได้ประมาณห้าโมงเอ้ยนี่ก็ห้าโมงแล้วเนาะประมาณ หนึ่งทุ่มหกโมงหนึ่งทุ่มไปอะไรอย่างงี้ก็ได้
อ๋อ
แต่งตัวแล้วก็หนึ่งทุ่มไปอะไรอย่างงี้ก็ได้ ตอนนี้พี่เตงน่าจะไม่อยู่บ้านน่ะ คิดว่าน่าจะไปไร่ไปนาไปอะไรเปล่าอะไรไม่รู้ทำธุระของเขาอะ หรือเปล่า ประมาณหนึ่งทุ่มอะไรอย่างเงี้ย ไปก็ได้ ตื่นเต้นไหมเป็นไงบ้างความรู้สึกที่จะได้รับของ ได้มือถือใหม่ ได้
ตื่นเต้น
นาฬิกาใหม่
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นยังไง
บ่ ดีใจ
ดีใจแห้งซ้ำใด
แฮงสุดๆ เพราะว่ารอคอยมาจนสี่ห้ามื้อ
เราคอยมาสี่หามือแล้ว
แม่น
บ่แม่นว่าสองสามเดือน มือได้เอ่ยสิกลับมาเอ่ยบอกว่าเสียมือถือให้มือใดเอ่ยสิกลับมา หนูบอกว่าสิ้นปีหนูจะเอาให้แต่ว่าอันนี้ก็แบบรอไม่ไหวเนาะ ก็เลยพี่แดงกลับพี่แดงกลับก็เลยโอ้ได้โอกาสก็เลยเอาไปให้น้องให้ได้ใช้ไวๆหากะมาแต่ไซนี่อาบน้ำแล้วบ่
อาบแล้วหากมาแต่ดำหน้ารับจ้าง
อ๋อ ได้นาฬิกาไปนี่จะทำอะไรจะจะใส่ไปโรงเรียนไหม
ใส่ ใส่ไปโรงเรียนใส่ไปดำหน้า
ใส่ไปโรงเรียนใส่ไปดำหน้าว้าพี่พี่ทุกคนแต่ว่าเออนาฬิกานั้นมันกันน้ำนะกันน้ำได้ แต่ว่าโอ๊ยอย่าใส่ไปลงขี้ตมนี่ล่ะโป๊ดในเด้อถ้าถ้าลงขี้ตมก็ได้
แต่นำเลย
อย่าใส่ไปมุดตมเด้
มาซี่ใส่ไปมุดตมเท่านั้นละตายกันนะ
<laughs> ไม่ตายไม่ตายของเทเด้อ เป็นของมือสองเป็นของมือสองเขาแต่ว่าเป็นของใหม่ของเฮาเนาะนี่จ้ะพี่ๆทุกคนพวกหนูก็ไม่เคยได้นะคะพี่ๆทุกคนไม่เคยได้รอดูตอนน้องเอามาว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะตื่นเต้นตื่นเต้นเหมือนกัน
เท
ตื่นเต้นด้วยรออยู่ว่าพี่แดงจะถึงเมื่อไหร่จะได้จะได้เมื่อไหร่ จะได้แบบเออตื่นเต้นตื่นเต้นลุ้นอยู่นี่ว่าจะเป็นยังไงจะใช้เป็นไหมจะดีใจไหม อุ้ยแมวพี่พี่ทุกคนไปจังไดไปเบิ่งอันนั้นน่ะไปเอามือถือมาแล้วบอก
เอามาแล้ว
ไงดู ดูซิมือถือกับนาฬิกาซานปิดไฟก่อน ไฟอยู่บ้านทางเขามืดแล้วว้าวใส่กล่องซัมซุงได้ใส่ใส่ใส่กล้องใส่กล่องเขาเรียกว่าอะไร
อันนี้เขาแกะเขากวดกระเป๋าวันละเขาแกะ
ซัมซุง เหรอเขากดกระเป๋าเขาเก๊บ่
แม่
อืม
จะจะเอา
เป็นไง
ได้ป่ะ
ดีใจไหมเปิดเลย
ดีใจ
ป้าสัน
ต้องคุณจะโดดนะ
รอรุนแต่ด่วนเนาะสัน พี่รัดไว้แน่นซะด้วยสิอันนั้นมันเป็นนาฬิกา
อ่า
ป้าพี่พี่ทุกคนน้องนุ่นกระลุนไปน้ำนองเนาะว่าจีเป็นจังใด คือแบบวันนี้น้องใดมือถือกับนาฬิกาที่น้องน้องนุ่นส่งไปฝั่งลาวเนาะจ้ะ แทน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 
แกะออกก่อน
ว้าว ในนาฬิกาดูสิสร้อยนั้นสร้อยสร้อยพี่แดงเอาให้ อันนั้นยาดม อันนี้ยาดมยาดมของแม่เอ้ยโอ้ยแม่
อะไร ขอบใจขอบใจร่ำรวยร่ำรวย
อันนั้น power bank power bank
หวาน อืม
นะ
มอง เอามองก็ไปไปไหน เอ้ยมองอย่างนี้เหรอ
นาฬิกา เปิดดูสิ เป็นไง สวยไหม อย่าลืมชาร์จนะ
นี่บ่
ใช่ นาฬิกานั่นแหละสวยไหม
สวยมากเลย
มากมากมาก
มันมีแบบหนังด้วยนะ แบบสายหนังอะ ถ้าจะใส่ก็ใส่ได้ อันนี้เป็นสายสายเหล็กใส่ติดเอา
เดี๋ยวจะปลาจ้ะ เดี๋ยวจะปลาที่บ่
จะไม่ใช่ อย่าปลาร้าเป็นกล่องสีชมพูอ่ะ
นี่บ่
ไม่ใช่ เอ้ยเราบ่ได้เอาให้บ่ซะกล่องสีชมพูแม่นเราลืมใช่บ่
มันมีจะกล้องค่ะ
กล่องสีชมพูอ่ะ มันมีกล่องสีชมพู แล้วก็มันมีอันสายชาร์จแบตตัวนำได้อยู่นะ
จะเฮ็ด
บ่มีเลยเราให้สามกล้องนะ
โอ้ย
หรอ น่าจะลืมหรือเปล่า เราน่าจะลืมหรือเปล่า
แม่น้ำ
เดี๋ยวเพิ่นลืมเวลาลืมนะบะโทรถามมึง
มันอยู่ในถุงถุงอันนั้นได้ถุงพลาสติก อันนั้นมันอยู่ในถุงพลาสติก
อ๋อนี่บ่เห็นนะ
เฮ้ยนะ
น่าจะลืม
โอเค เดี๋ยวไปถามเราใหม่
เต อันสุดท้าย
โทรศัพท์
บ่เห็น อย่าปลาบ่เห็นอย่าปลา
จ้า เดี๋ยวไปถามเราใหม่ว่าเราลืมนั่นเราน่าจะลืม
อย่าหลอกหลอน อย่าใส่ใส่อย่าเด็กนะ
พี่ทุกคนน้องกำลังแกะมือถืออยู่
ว้าว
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อยากแบกมาเต็มก้อน
เต็มแล้วหนูชาร์จเต็มแล้ว
เรื่องจากปลาเนี่ยไปแล้ว เลยโทรศัพท์มา
มีอย่างแม่อยู่ในกล่องกันนะ
เลยโทรศัพท์
มีแค่ power bank power bank กับยาพาราเป็นกล่องใหญ่
เอาไว้เอาไว้นั่นเลย
ๆ ยาซาร่าใช่ใช่
อันนี้ก็ power bank
นั่นแหละ อันนั้นเอาให้หลานซะนะ กับอันดำๆนะ เอาให้ทั้งสองคนแหละจะบ่ได้เสียใจ อ่า นั่นแหละ หรือว่าตัวยักษ์ไซบ่อันดำๆนี้ มันก็ทนอยู่ดิ
แต่ละ ไม่ได้เหรอฮะ
เอ้า พี่ลืมปลดรหัสเหรอ
คือบอกไปกลุ่มมาเนี่ยนะ
ไม่รู้มันไม่เหมือนกันเหรอ
บอก
ใช่ ของพี่ก็เป็นอย่างนั้น ลองแกะออกสิ มันเป็นสีขาวนะข้างหลังนะ
แกะเอาเลย ให้มันเป็น ว้าว
น้องได้มือถือใหม่โห สวยไหม สวยไหม
สวย
ยังใหม่อยู่เลย น้องได้มือถือใหม่ค่ะพี่ทุกคน
มันคือเป็นจีเลย
ก็ติดเอาใส่แขนแล้วก็ติดมันจะติดได้อันที่เป็นสายก็มีนะที่เป็นสายพี่ๆทุกคน น้องน้องน้องของน้องนุ่น <laughs> ใส่นาฬิกาใส่ให้ดูซิเอายังใส่กล้องอ่าแล้วก็ติด อ้อมๆแล้วก็ติด
ติดมัน มันเป็นสายแบบนี้เนี่ยติดบ่
เอามันขาดเด้ล่ะมันออกเด้นะ น่าจะมันหลุดหรือเปล่าปกติมันจะเป็นสองนะสองด้าน
จังเลย
ปกติมันจะเป็นสองด้าน ใช่ไหม
เออมันน่าจะเป็นมันนี่บ่วะ เอาตัวนี้ออกบ่ตัวในนี่ออกบ่เป็นนี่บ่
มัน ใช่อ้าวออกแบบนั้นแหละโอ้ยคิดว่ามันหลุดออกแบบนั้นแหละ
เป็นนี่บ่
อ่าแล้วก็สอดเข้าไป
เออ เออนี่นะ
อ่า นาฬิกา นาฬิกาพ่อบุญธรรมเอาให้อันเนี้ยพ่อบุญธรรมเอาให้ พ่อบุญธรรมคนไทยนะคะพี่ทุกคนพ่อบุญธรรมเอาให้น้อง
ดึง
เป็นไงสวยไหม ติดตึ๊บ หรือไม่ก็มีมีสายหนังก็มีถ้าจะเอาใส่
นี่ได้แล้ว
นี่ไงสวยไหม
สวยมากเลย
เอายังยังยังให้เบิ่งดีๆนี่ มันไม่เคยเห็นว้าว
เห็นบ่
น้องอวดนาฬิกาว่าสั้น สวยไหมสวยไหมชอบไหม
ชอบมาก ออกไปไหน
อ่าได้โทรศัพท์ไปแล้วได้อันนั้นอะไรอะ ได้นาฬิกาไปแล้วได้สร้อยไปแล้วได้ power bank ไปแล้ว ขอบคุณ พ่อบุญธรรม เอฟ ซี คนไทยหน่อย แล้วก็ขอบคุณคนที่ถือไปให้แล้วก็ขอบคุณคนที่ให้เราต้องฝึกขอบคุณเขาไว้นะ
ขอบคุณพ่อบุญธรรม
<laughs> อ่ะ อ่าใส่นอนด้วยใส่นอนด้วยเหรอ ป๊าดทีวีทุกคน ใส่นาฬิกานอนด้วยอุ้ยสวยสวยไหมสวยไหมนาฬิกา
สวย
สวยมากไหม ชอบไหม
สอง
ชอบไหมชอบนาฬิกาไหม
ชอบ
ใส่นอนด้วยเอาเอายังแขนขึ้นมาให้เบิกแน่ ว้ายพี่ทุกคนใส่นอนด้วยไม่ธรรมดานะเนี่ย
อ่ะ
เคยได้แบบนี้ไหมเคยได้แบบนี้ไหม
บ่เคย
ครั้งแรกใช่ไหม
แม่น
อุ้ยสวยสวยเวอร์อืม ว้ายอวดนาฬิกาแล้วหนึ่งนะ ไม่มีใครเหมือนละ ไม่มีใครเหมือนละ อ่าเนาะก่อนอื่นก็ฟังอันเราตามเอ่ยเบาเด้อขอบคุณนะคะพี่พี เอฟ ซี พี่สาว
ขอบคุณนะคะ พี่ เอฟ ซี พี่สาว
อ่า นี่คือพ่อบุญธรรมของน้องนุ่นเนาะพ่อบุญธรรมของนุ่นให้ เพราะว่า อันนั้นเป็นของเก่าเขาแล้วเพิ่นก็แบบเอามาให้น้องนุ่นน้องนุ่นก็เลยไปให้น้องต่อเพราะว่าน้องนุ่นก็ได้ของใหม่แล้วอย่างซี้นะ อ่า แล้วก็ขอบคุณพี่แตงขอบขอบคุณนะคะ พี่แตงที่ถือมาให้
ขอบคุณนะคะพี่แตงที่ถือมาให้
อ่า แล้วก็ขอบคุณพี่แตงสำหรับสร้อยนะคะ
ขอบคุณพี่แตงสำหรับสร้อยนะคะ
<laughs> เอาขอบคุณเลยไหมบัดนี้ เออเห็นว่าจังได รถจักรก็ให้แม่งก็ให้ รถก็ซื้อให้ อะไรก็ซื้อให้ อะไรก็ซื้อให้ มือถือก็ซื้อให้ ขอบคุณคนที่อยู่ตรงหน้าสิ
ขอบคุณพี่สาวที่ซื้อให้
<laughs> แค่นี้
<laughs> โมจ้ะ
อวยพรคำอวยพรไม่มีเหรอ
ขอให้เฮงๆปังๆ
<laughs> สาธุอ่าพี่วีทุกคนน้องบ่อยากว่าอะไรเพื่อนอายหนนะอายแท้อายว่าไปนอนนอนได้แหละขอให้ไซส์อย่างมีความสุขนะจ๊ะมีอะไรไม่เข้าใจอะไรก็ทักมาถามได้ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณพ่อบุญธรรมของน้องนุ่นเนาะที่อ่าเอานาฬิกาให้น้อง เพราะว่า เพราะว่า เอ้ยเอานาฬิกาให้น้องนุ่นแล้วนุ่นก็ไปให้น้องต่อเนาะก็คือแบบว่าเออทำบุญทำทานไปอะไรที่เราไม่มีเป็นของเก่า แต่ว่าเป็นของใหม่ของคนที่ไม่เคยได้คนที่ไม่มีอย่างพวกหนูนะคะพี่ทุกคน มันก็แบบว่าเออเหมือนของใหม่อะอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดีใจมากๆที่มีแบบ เออมีคนเอ็นดูพวกหนูขอบคุณมากๆเลยค่ะคลิปนี้น้องก็สิไปแล้วเด้อสำบายดี ขอให้มีคนรักคนเอ็นดูแบบนี้ตลอดไปเด้อ ทำตัวน่ารักนะจ๊ะน้องสาว พี่มีอะไรให้เยอะเดี๋ยวกลับบ้านไปเดี๋ยวน่าจะได้เยอะอยู่